ขาธิการกพฐ.พบเพื่อนครู ซึ่งในวันนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับท่านดร.อัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในวันนี้นะคะท่านมีข้อราชการต่างๆที่จะมาเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้บริหารในส่วนของเขตพื้นที่ ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู ผู้ปกครองและก็นักเรียนที่รักทุกท่านครับ ครับจาก วันนี้ก็ต้องขอถือโอกาส สานต่อจาก รายการเมื่อกี้นี้นะครับที่ของเมืองบางก็ต้องขอชื่นชม ในความตั้งใจของท่านผู้อำนวยการซึ่งโรงเรียนนี้ผมเคยได้มีโอกาสได้ไป เยี่ยม2 ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งโรงเรียนที่ ได้มีความเข้าใจในเรื่องของการนำหลักสูตร ที่เป็นหลักสูตรแกนกลาง ไปสู่การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แล้วก็ไปบูรณาการการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งเป้าหมายไปสู่การที่ใช้กระบวนการ Active Learning แล้วก็สร้างให้เด็กทั้งหลายนั้นได้เกิดสมรรถนะ ผ่านกิจกรรมโครงการอารยเกษตรก็ ซึ่งผมคิดว่านี่คือการบูรณาการการศึกษา ถ้าเราอยากให้เด็กนั้นเกิดสมรรถนะ เราจะต้องสามารถที่จะเอาศาสตร์หรือวิชาต่างๆนะฮะที่เป็นสาระวิชาเนี่ย มาใช้ในกระบวนการจัดกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งแล้วให้เขาสามารถนำวิชาความรู้นั้น มาเป็น องค์ความรู้และก็มาใช้แก้ปัญหาในสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ แล้วให้เขาประสบความสำเร็จ ภายใต้อุปสรรคที่เขากำลังเผชิญอยู่ให้สำเร็จได้ นั่นคือ เรียกว่าสมรรถนะที่อยากจะให้เกิด ก็อยากให้โรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับ ได้คิดได้ออกแบบวิธีการเพราะฉะนั้น เรามีทฤษฎีอยู่มากมายแต่ถ้าหากเราไม่ลงมือปฏิบัติเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องทำอย่างไรแต่นี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่เขาจะชี้เห็นว่าทำแล้วเกิดความสำเร็จ แล้วก็ผมมีความเชื่อว่า ในหลายโรงเรียนในขณะนี้นะครับมีภาพความสำเร็จอย่างนี้อยู่มากมายซึ่งสพฐ.เองก็อยากจะให้ทุกโรงเรียนนะครับได้นำของดีที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ หรือดำเนินงานประสบความสำเร็จเนี่ย มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเช่นนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับ พวกเราทุกคนนะครับอันนี้ก็ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าโรงเรียนของเราในปัจจุบันนี้เนี่ยมีความก้าวหน้าไปอย่างมากมาย แล้วก็จะตอบโจทย์สังคมว่า เราจะพัฒนาเด็กนักเรียนให้มีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็มีประเด็นที่อยากจะขออนุญาตนำเรียนสื่อสารในวัน รายการพุธเช้าอยู่ประมาณสัก4ประเด็นด้วยกันก็คือ เรื่องที่1ก็คือขณะนี้นะครับ ทางท่านรัฐมนตรี และคณะผู้บริหารระดับสูง ก็ได้มีโอกาสออกไปพื้นที่ในแต่ละจังหวัด ในหลายจังหวัด ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หรือวันจันทร์ไม่ใช่สัปดาห์ที่ผ่านมาในวันจันทร์ที่ผ่านมานั้นนะครับ ก็ได้มีโอกาสไป ที่จังหวัดราชบุรี ที่ท่านรัฐมนตรีไปดูไปดำเนินการใน3กิจกรรมหลัก กิจกรรมแรกก็คือไปเปิดโครงการ MOE Safety Center ที่โรงเรียนราชบุรีการนุเคราะห์ที่จังหวัดราชบุรี โดยเจตนารมณ์ตรงนี้ก็คือต้องการที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของ ท่านรัฐมนตรี มุ่งเน้นที่ให้สถานศึกษาทุกแห่งนั้น จะต้องมีความปลอดภัย เป็นบ้านหลังที่สองที่มีความอบอุ่น และก็ให้ความไว้วางใจกับผู้ปกครองเมื่อลูกหลานมาอยู่ที่โรงเรียนนั้นจะต้องมีความสุขและได้เรียนอย่างปลอดภัย ก็อยากจะสื่อสารไปยัง ทุกโรงเรียนพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านวันนี้ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมมือกันในการที่จะ ทำให้ลูกของเรานั้นมีความปลอดภัย ในทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านและอยู่ที่โรงเรียน โดยมุ่งเน้นที่จะชี้แจงให้เห็นว่าภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักเรียนนั้นมีอะไรบ้าง แล้วเราจะมีมาตรการในการป้องกันอย่างไรในมาตรการในการเผชิญเหตุอย่างไรถ้าหากเกิดภัยขึ้น รวมไปถึงเราจะมีการแก้ไขพัฒนาปราบปรามอย่างไรในกรณีที่มีภัยที่รุนแรงกับนักเรียน ก็อยากจะสื่อสารตรงนี้ไปยังท่านผอ.โรงเรียนทุกท่านนะครับคุณครูทุกคน ว่าเราจะสื่อสารเรื่องนี้อย่างไรและในขณะเดียวกัน เราก็จะมีแอปพลิเคชันหรือช่องทางในการที่จะสื่อสารแจ้งเหตุนะครับกรณีที่ไม่ปลอดภัยให้กับนักเรียนหรือผู้ปกครองได้เข้าถึงแพลตฟอร์มต่างๆก็ขอ ให้ทุกโรงเรียนนะครับได้ให้คุณครูสื่อสารไปยังผู้ปกครอง และก็นักเรียนทุกคนได้ทราบถึงกระบวนการที่เราดำเนินการ โดยมีเป้าหมายก็คือต้องการให้นักเรียนนั้นมีความปลอดภัยและอยู่อย่างมีความสุขครับ อันนี้เราไปทำที่แล้วก็จะขยายไปทั้งหมด8จังหวัดนะครับทั่วประเทศ ซึ่งที่ราชบุรีนี่เป็น จังหวัดที่4และนอกจากนั้นนะครับท่านรัฐมนตรีก็มีโอกาสไปเยี่ยมอีก ที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพ แล้วก็ไปติดตามเรื่องพาน้องกลับมาเรียน ซึ่ง ในทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับก็มีทั้งภาพความสำเร็จและก็ได้รับทราบปัญหาอุปสรรค ของแต่ละจังหวัดที่ไป เยี่ยมนะครับก็ขอให้ทุกเขตพื้นที่นะครับ คิดว่าวันนี้เรื่องที่ท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่นั้นอยากเห็นการขับเคลื่อนนะครับ ในระบบตรงนี้อย่างจริงจัง ซึ่งวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไป4แห่ง แล้วก็พบว่า มีความจำเป็นต้องการที่จะสื่อสารทำความเข้าใจ กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต กับท่านศึกษาธิการจังหวัด กับผอ.กศน. จังหวัดและก็อาชีวะจังหวัด จึงได้มีการจัดให้มีการประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตขึ้นในวันนี้ ก็ขอถือโอกาสชี้แจงเรียนว่า หากท่านคุณครูผู้บริหารท่านใดนะครับต้องการที่จะทราบถึงนโยบายและแนวทางใน3เรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมในรายการถ่ายทอด ผ่านช่องต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเริ่มในเวลา 9 นาฬิกานะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปอย่างทุกๆท่านนะครับเพื่อให้ทราบถึงแนวทางนโยบายร่วมกันซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็จะมาพบปะในรายการนี้ด้วยรวมทั้งปลัดกระทรวงและทุกแท่งนะครับ ผ่าน conference ร่วมกันในวันนี้ครับก็ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเรื่องที่1ครับต่อไปเรื่องที่2ก็คือห้วงเวลานี้เป็น ห้วงเวลาของการรับเด็กนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2565 ซึ่งจะมีการสอบใน วันที่ รอบแรกของเตรียมอุดมนี่จะสอบในวันที่5ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นวันที่16ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นการสอบทั่วไปของโรงเรียนแข่งขันสูง ก็อย่างไรก็ตามในห้วงเดือนนี้นะครับ <coughs> จะเป็นห้วงแห่งการ ดำเนินการจัด สอบเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียน ก็ขอสื่อสารไปยังนักเรียนและผู้ปกครองว่า ประเด็นที่1ครับ ในห้วงเวลานี้อยากจะให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนได้ตรวจสอบนะครับผลการเรียนหลักฐานการเรียนของนักเรียน นะครับว่าเรามีการติด รอนะครับอะไรหรือไม่จะแก้ไขอย่างไรเพื่อให้มีหลักฐาน ในการที่จะจบการศึกษา เพื่อที่จะไปเรียนต่ออันนี้ก็อยากให้ผู้ปกครองและนักเรียน นะครับได้ ประสานกับทางโรงเรียน ซึ่งผมก็มีความเชื่อว่าทุกโรงเรียนนั้นก็มีความเข้าใจภายใต้สถานการณ์โควิดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เรามีรูปแบบการเรียน มีวิธีการในการที่จะดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในระบบต่างๆอยู่แล้วก็อยากจะให้เตรียมตัวตรงนี้ให้พร้อมอันที่2ครับ ถ้าท่านสมัครและจะต้องมีการดำเนินการจัดสอบ ก็ขอให้ทางโรงเรียนผู้ปกครองเองนะครับ ต้องหมั่นระมัดระวังนักเรียนเพราะวันนี้โรคระบาด COVID-19 มี สถิติสูงเป็นที่น่าตกใจ นะครับถึงขั้น 20,000 กว่ารายต่อวันแล้ว ก็อยากจะให้ผู้ปกครอง นะครับได้ดูแลบุตรหลานให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเพื่อไม่ให้วันสอบนั้นจะเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการจัดสอบ แต่อย่างไรก็ตามในแผนเผชิญเหตุ นะครับเราก็ได้ประสานทุกโรงเรียนทุกเขตพื้นที่แล้วว่า ถ้านักเรียนนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยถามว่าถึงวันสอบต้องมีสิทธิ์สอบไหมก็ยืนยันว่านักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสอบนะครับแล้วเราก็มีการที่จะจัดห้องไว้เป็นการเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดปัญหาในเรื่องของการรับ การสมัครหรือการสอบก็อยากจะให้ทางผู้ปกครองเองไม่ต้องเกรงอกเกรงใจก็ขอให้ประสานไปทางโรงเรียนว่ามีวิธีการดูแลอย่างไรนะครับเพราะ เราห้ามปัญหาไม่ได้นะครับปัญหามีไว้ให้เราประสบแต่เราต้องแก้ไขร่วมกันนะครับไม่ทิ้งใครไว้ให้เกิดปัญหาคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้ความไว้วางใจและมั่นใจกับผู้ปกครองว่า เราจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ได้มีโอกาสและได้เข้าถึงโอกาสการจัดการเรียนการศึกษานะครับทุกคนเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ก็ขอสื่อสารทำความเข้าใจเป็นเบื้องต้นแต่อย่างไรก็ต้องขอความร่วมมือ ในเรื่องของการตรวจร่างกายและการเฝ้าระวัง ตนเองให้ดีที่สุดนะครับอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยในห่วงเวลาที่สำคัญนี้นะครับอันนี้เรื่องการรับเด็กนักเรียน อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือห่วงเวลานี้นะครับ ทางสพฐ.เองนะครับโดยท่าน รัฐมนตรีช่วย แล้วไปถึงของท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีความห่วงใยเกี่ยวกับการจัดการศึกษาการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด ก็เราได้ถอดบทเรียน2 ปีกว่า จากการเรียนในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็พบว่า สิ่งที่มาช่วยการเรียนได้ดีที่สุดก็คือเทคโนโลยีอุปกรณ์การเรียนที่จะมาช่วยเพราะนักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ นักเรียนมีความจำเป็นต้องเรียนอยู่ที่บ้าน สถานการณ์ปรับบ้านเป็นโรงเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ก็ยังไม่เพียงพอกับการที่จะตอบโจทย์คุณภาพการศึกษา ดังนั้นสิ่งที่เราขาดหายไปก็คือวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตก็จริง แต่เราไม่มีอุปกรณ์ทางการเรียนเช่นไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีแท็บเล็ตไม่มี โทรศัพท์ที่พร้อมที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน และในขณะเดียวกัน ทางราชการเอง ทางรัฐบาลเอง ก็ยังไม่มีศักยภาพหรือ สามารถที่จะหาอุปกรณ์ให้กับนักเรียน ได้ทันท่วงทีในสถานการณ์นี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยกันได้วันนี้ก็คือ เรามีโครงการ ที่จะระดมทรัพยากรโดย ขอรับบริจาค หรือขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชน แล้วเราก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังทุกเขตพื้นที่และทุกโรงเรียนแล้ว โดยเป้าหมายของเราก็คืออยากมุ่งไปที่ศิษย์เก่า นะครับที่จบจากโรงเรียนของเราแล้วไปประสบความสำเร็จ แล้วมีความประสงค์ที่อยากจะบริจาค คอมพิวเตอร์โทรศัพท์เก่าๆที่ใช้แล้ว 2-3 ปีนะครับแต่ยังใช้งานได้อยู่ มาบริจาคให้กับทางโรงเรียน หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้งานแล้วหรือเลิกใช้แล้วแต่ยังใช้เป็นประโยชน์ได้อยู่ก็ขอให้มาบริจาคให้กับทางโรงเรียน แล้วโรงเรียนก็จะ เอามาลงทะเบียนแล้วก็ให้นักเรียนนะครับที่ขาดอุปกรณ์ได้ยืมไปใช้อันนี้คือเป้าหมายที่เราอยากจะให้ ช่วยกันรณรงค์และนอกจากนั้น หากท่านใดไม่มีอุปกรณ์นะครับหรือท่านอยากต้องการซื้ออุปกรณ์ใหม่มาบริจาคเราก็ยินดีที่จะรับ รวมไปถึงจะบริจาคเป็นทรัพย์สิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะให้รับบริจาคแล้วก็นำเงินเหล่านั้น <coughs> ไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็น device หรืออุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้ยืมเรียน ซึ่ง <coughs> จะตอบโจทย์ว่าวันนี้ เปิดเทอมพฤษภาเนี่ย เราก็ยังไม่แน่ใจว่า <coughs> ประทานโทษนะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าโควิดเนี่ยมันจะ หยุดหรือหายไปจากเราหรือยังแต่ผมคิดว่ามันคงอยู่กับเราไปอีกพอสมควร ดังนั้นนะครับ ในห้วงเวลาปิดภาคเรียนเนี้ย จึงอยากให้ ทางโรงเรียนนะครับ ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ เหมือนลักษณะการทำผ้าป่า การศึกษาเพื่อจัดหาดีไว้ให้กับนักเรียน ร่วมกันนะครับอันนี้ก็ขอ ประชาสัมพันธ์และก็ขอให้ทุกโรงเรียนได้รณรงค์ร่วมกันผมคิดว่าผู้ใหญ่ใจดีที่มีศักยภาพอยู่ในเมืองไทยเราก็มีค่อนข้างพอสมควรเพื่อ แบ่งปันความสุขให้กับน้องๆนักเรียน ก็ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกเขตพื้นที่ทุกโรงเรียน ได้รณรงค์และก็สรุปยอดประมาณสักช่วงเมษายนนะครับ อีก ในขณะเดียวกันนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเราก็ จะมีประเด็นซึ่งเชื่อมโยงกันอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับการระดมทรัพยากร ก็คือเรื่องพาน้องกลับมาเรียนนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้ ทุกท่านได้ทำคู่ขนานไปกับระดมทรัพยากร และในขณะเดียวกันเราก็ต้องแสวงหาโอกาสให้กับน้องๆที่ออกจากนอกระบบ ได้มีโอกาสได้กลับมาเรียน ซึ่งตรงนี้รายละเอียดผมจะพูดในการประชุมอีกครั้งหนึ่งแต่อยากให้ทำคู่ขนานกันไปเพราะว่าวันนี้ ในสถานการณ์โควิดนะสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เราจะพึ่งกันได้คือพึ่งกันทางใจ ทำอย่างไร คนที่มีกำลังศักยภาพจะได้ดูแลคนที่ด้อยโอกาส คนที่ด้อยโอกาสก็เป็นคนที่ได้โอกาสแม้วิกฤตโควิดจะเกิดขึ้นแต่พี่น้องคนไทยเราไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะให้ทุกคนได้ร่วมมือกันและก็ขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อเป็นรากฐานการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนนะครับบนพื้นฐานที่ทุกคนทำร่วมกันอย่างมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมเองก็อยากจะสื่อสารให้กับทุกท่านได้เข้าใจร่วมกันว่าวันนี้ เรามีโจทย์อยู่แค่ว่าทำยังไง นะครับภายใต้สถานการณ์โควิด เราจึงจะให้โอกาสเด็กไทยได้มีโอกาสได้เรียนอย่างสุดความสามารถของทั้งเด็กผู้ปกครองและของคุณครูเรานะครับแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างนี้ก็ให้โอกาสเขาอันที่สองครับ ทำยังไงเราจะมีโอกาส ได้เข้าถึง แหล่งเรียนรู้ เข้าถึง องค์ความรู้ ด้วยวิธีเทคนิควิธีการต่างๆเพื่อสร้างคุณภาพให้กับเด็กไทย ให้ได้เรียน อย่างน้อยที่สุดวันนี้นะครับสิ่งที่ผมห่วงที่สุดคือเรื่องอ่านออกเขียนได้ นะครับคิดเลขเป็นเพราะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างสูง หากนักเรียนคนไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จะเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และนอกจากนั้นนะครับ อยากให้เติมเรื่องหนึ่งก็คือภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ย ถ้าเราสามารถให้นักเรียนอยู่ที่บ้านก็ตามหรือมาที่โรงเรียนก็ตามเนี่ย ได้มีโอกาสได้ฝึกให้เกิดทักษะสัก3เรื่อง เด็ก1คน ให้มี เรียกว่า1ดนตรี1กีฬา1อาชีพหรือ1กิจกรรมที่เขาทำเพื่อลดความเครียดให้กับนักเรียนในห้วงเวลา ดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่า1เด็กอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น2เขามีทักษะดนตรีกีฬาและก็มีกิจกรรมที่เขาชอบ เขาก็จะสามารถอยู่ในภายใต้สถานการณ์ตรงนี้ได้อย่างมีความสุข แล้วเมื่อสถานการณ์คลี่คลาย เราก็ค่อยเสริมเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปเพื่อเด็กไทยของพวกเราร่วมกันสำหรับพุธนี้ผมขออนุญาตพบปะเพียงเท่านี้สวัสดีครับ